ตอนที่ สี่ร้อยสิบ สถานการณ์ไม่ดี บนท้องฟ้าแสงสีทองอร่ามควบแน่นเป็นก้อนเมฆเติมเต็มผู้ชมด้วยรัศมีอันน่าเกรงขาม คำพิพากษาเสียงของเล่อเจิ้งอยู่ก็ยิ่งใหญ่และกว้างใหญ่เขย่าเวทีการแข่งขัน แสงสีทองสามดวงสว่างขึ้นพร้อมกันตกลงไปที่ถังอูหลินซูลี่จือสวีเซียวเหยียนตามลำดับ พวกมันเป็นแสงสีทองใสราวคริสตัลสมงสามเกือบจะทันทีที่มันปรากฏขึ้นร่างของทั้งสามถูกห่อหุ้มอยู่ภายใน ซูลี่จือและสวีเซียวเหยียนรู้สึกเพียงว่าร่างกายและวิญญาณของพวกเขาระเหิดในทันทีไม่มีความเจ็บปวดแต่รู้สึกสบายใจละลายส่วนใหญ่ตัวก็เริ่มอ่อนด้วย ไฟสีขาวสองดวงสว่างขึ้นในเวลาที่เหมาะสมและชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งสวีเซียวเหยียนและซูลี่จือก็ดับลง ไม่มีใครคาดคิดว่าจู่ๆสถานการณ์จะพลิกผันเช่นนี้และการระเบิดทันทีของเล่อเจิ้งอยู่จะทรงพลังมาก ความสามารถพิเศษของเขาในการหลอมรวมทักษวิญญาณทั้งสามเป็นหนึ่งเดียวทำให้อาชีพของเขาเปลี่ยนไปในทันที ในขณะนี้ใต้ฝ่าเท้าของถังอูหลินผู้ซึ่งอดทนต่อแสงแห่งการพิพากษาเช่นกันมีรัศมีสีทองเรืองรองจากเท้าของเขา และแสงสีทองที่ตกกระทบเขาก็ไหลลงมาอย่างรวดเร็วและเขาก็ถูกดูดเข้าไปในถังทองคำรัศมี แม้แต่แสงสว่างบนร่างกายของเล่อเจิ้งอยู่ก็รีลง แสงสีทองเข้มห้าดวงตัดผ่านช่องว่างบนเวทีการแข่งขันทันทีด้วยความเฉียบคมที่ไม่มีใครเทียบได้และห่อหุ้มเล่อเจิ้งอยู่ด้วยรอยแตกของอวกาศ ด้วยแสงสีขาวแวบหนึ่งเล่อเจิ้งอยู่หายไปจากอากาศและเขาก็ออกไป วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ใช้พลังบ่อยครั้งเพื่อแก้ไขวิกฤตการณ์ของนักเรียนครั้งแล้วครั้งเล่า แม้ว่าถังอูหลินจะเอาชนะเล่อเจิ้งอยู่ด้วยองค์ประกอบที่ถอดกรงเล็บของมังกรทองและแสงสีน้ำเงินสีเงินและสีทองแต่เขาเองก็คุกเข่าข้างหนึ่งและหอบหายใจ การตัดสินอันศักดิ์สิทธิ์ที่รวบรวมทักษะจิตวิญญาณทั้งสามของเล่อเจิ้งอยู่ในขณะนั้นได้ตอบโต้ผลที่กระหายเลือดของการกินขนมปังไส้ถั่วที่กระหายเลือด และในขณะเดียวกันมันก็เผาผลาญเขาอย่างมากเช่นกันเมื่อรวมกับการบริโภคที่เกิดจากการปะทะกับหยวนเอินเขาก็กำลังจะหมดน้ำมันและกำลังจะตาย สถานการณ์ไม่ดีสำหรับชั้นแรกที่จะกลับเข้ามาใหม่ หากถังอูหลินไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้ก็เหลือเพียงกู่เย่และเซี่ยเซี่ยในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในขณะนี้ฮันเสี่ยวที่ฟื้นคืนความแข็งแกร่งได้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว และร่างโคลนเงาของเซี่ยเซี่ยก็แทบจะทนไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วเกรดสองก็แข็งแกร่งขึ้น คลื่นของความอ่อนแอที่แข็งแกร่งยังคงมาในนัดนี้เขาแบกรับความกดดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย เขาต่อสู้อย่างหนักกับหยวนเอินโดยคำนึงถึงผู้ชมทั้งหมดจากนั้นอดทนต่อการโจมตีเต็มที่ของเล่อเจิ้งอยู่และเอาชนะเล่อเจิ้งอยู่ลงไปที่พื้น อย่างไรก็ตามเกมนี้ยังไม่จบและฝ่ายเราไม่ถือไพ่เหนือกว่า ถังอูหลินตบพื้นด้วยมือขวาและใช้แรงกระแทกเพื่อช่วยให้เขายืนขึ้นอีกครั้งเขาหายใจเข้าลึกๆยกแขนขึ้นรอบๆร่างกายของเขาและระดมเลือดในร่างกายของเขาอีกครั้งชีและเลือดย้อนกลับ ในอีกด้านหนึ่งการปะทะกันระหว่างกูเย่และหยวนเอินก็ถึงจุดเดือดเช่นกัน ร่างกายของกู่เย่สั่นไหวเหมือนผีและทุกๆภาพฝ่ามือจะมีแสงสามสีรวมกันเพื่อสร้างเงาฝ่ามือ แม้ว่าหยวนเอินจะทรงพลังแต่เธอก็ถูกทำร้ายโดยเธอและทำได้เพียงป้องกันอย่างเฉยเมยสิ่งที่ทำให้หยวนเอินขมวดคิ้วยิ่งกว่านั้นคือทักษะวิญญาณโทรนไททันของเธอกำลังจะล้มเหลว ตั้งแต่เริ่มแรกเธอไม่เคยต้องการใช้จิตวิญญาณการต่อสู้ของนางฟ้าตกสวรรค์นี่เป็นความลับที่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ นอกจากนี้ เมื่อเธอใช้จิตวิญญาณการต่อสู้ของเทวดาตกสวรรค์เพศของเธอจะถูกเปิดเผยอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของกู่เย่นั้นเกินกว่าการตัดสินใจครั้งก่อนของเธอเธอควรจะเป็นผู้โจมตีระยะไกลไม่ใช่หรือ แต่เหตุใดองค์ประกอบจึงถูกย่อและใช้งานได้อย่างอิสระในการต่อสู้ระยะประชิด การป้องกันของโทไททันนั้นน่าทึ่งมากและเธอยังต้องระดมพลังวิญญาณอันกลมกล่อมของเธออย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขพลังที่กดขี่ขององค์ประกอบทั้งสาม การระเหิดที่เกิดจากการรวมกันขององค์ประกอบต่างๆทำให้เธอเหนื่อยเล็กน้อยกับการจัดการ ถ้าเธออยู่ในสถานะสูงสุดแน่นอนว่าเธอไม่กลัวเธอมั่นใจว่าจะผลักกูเย่กลับไปด้วยการโจมตีระยะไกล แม้ว่าการถ่ายโอนอวกาศจะทรงพลังตราบใดที่เธอทำลายอวกาศด้วยความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเธอเองกูเย่จะไม่มีอะไรต้องซ่อน แต่ตอนนี้โทรนไททันกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดและพละกำลังของเธอก็ลดลงอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอไม่สามารถสานต่อพลังของเธอได้อีกต่อไป จะทำอย่างไรพลังของไททันนั้นไม่สามารถที่จะรองรับมันได้และพลังวิญญาณของมันก็ถูกใช้มากเกินไป แม้ว่ามันจะเปลี่ยนไปใช้ทูตตกสวรรค์พลังการต่อสู้ของมันก็จะอ่อนแอลงอย่างมาก ในขณะนี้จู่ๆเสียงขลุ่ยอันน่าหลงไหลก็ดังขึ้นและอีกด้านหนึ่งของสนามรบร่างทั้งสองกลับเบลอเป็นหนึ่งเดียวและร่างที่แท้จริงของเซี่ยเซี่ยก็ปรากฏขึ้นร่างกายของเขาสั่นและเกือบจะล้มลง ในที่สุดการแทรกแซงของเขาก็ไม่สามารถขัดขวางฮันเสี่ยวจากการเป่าขลุ่ยยาวในมือของเขาได้อีกต่อไป ดวงตาของฮันเสี่ยวฉายแววเย็นชาในตอนนี้ Soul Master ประเภทควบคุมของทีมถูก Soul Master ประเภทว่องไวของฝ่ายตรงข้ามพัวพันจนไม่สามารถช่วยคู่หูของเขาได้ มันเป็นความอัปยศสูอย่างยิ่งสำหรับเขานอกจากนี้เขายังเป็นคนหยิ่งยโสและเขาเชื่อฟังหยวนเอินในชั้นเรียนเท่านั้น โดยการรังควานเขาและไปฮันหญิงเซี่ยเซี่ยเข้าไปพัวพันกับพวกเขาเพียงลำพังในเวลานี้พลังวิญญาณค่อนข้างผิดปกติและในที่สุดเขาก็ไม่สามารถรักษาร่างโคลนได้อีกต่อไป ฮันเสี่ยวจะปล่อยโอกาสเช่นนี้ไปได้อย่างไรวงแหวนวิญญาณดวงที่สามบนร่างกายของเขาสว่างขึ้น เสียงขลุ่ยดังขึ้นและเขาก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งการฆาตกรรมในทันทีเจตนาฆ่าที่รุนแรงแผ่ซ่านไปทั่วอากาศ ห่อหุ้มเซี่ยเซี่ย การโจมตีด้วยคลื่นเสียงสังหารการล่องหนนี่คือทักษะจิตวิญญาณที่สามของเขานั่นคือเสียงสังหารไม่เพียงแต่มีเสียงแต่ยังโจมตีทางจิตวิญญาณอีกด้วย ในที่สุดไปฮันหญิงก็ปล่อยมือของเขาโบกกิ่งไม้ในมือของเขาและดอกซากุระที่พลิบานก็กลายเป็นกลีบดอกในอากาศและร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าปกคลุมร่างของหยวนเอิน ทันใดนั้นวิญญาณของหยวนเอินก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและรัศมีสีขาวก็สว่างขึ้นบนโทรนไททันที่กำลังจะหมดแรงและลมหายใจของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งเขากระทืบเท้าขวาลงบนพื้นอย่างแรง ทันทีที่มีร่างของเธอเป็นศูนย์กลางช่องว่างภายในเส้นผ่านศูนย์กลางสิบเมตรทั้งหมดบิดเบี้ยวและสั่นไหวอย่างรุนแรง ร่างของกู่เย่หลุดออกจากความว่างเปล่าและถอยหลังไปหลายก้าวก่อนที่จะยืนนิ่ง เมื่อเห็นฉากนี้เฉินยี่และวูฉางคงขมดิวในเวลาเดียวกันหยวนเอินฟื้นคืนความแข็งแกร่งฮันเสี่ยวควบคุมเซี่ยเซี่ยและมันก็เป็นการฆ่าที่แน่นอนแล้วไม่มีความสงสัยเกี่ยวกับผลการแข่งขันนี้ กลีบดอกซากุระที่ไปฮันหญิงปล่อยออกมาเป็นเหมือนสะพานที่สื่อสารระหว่างเธอกับหยวนเอินด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยนบนใบหน้าของเธอ เธอเดินตามหลังหยวนเอินด้วยรอยยิ้มอันอ่อนหวาน สะพานคู่รัก นี่คือชื่อของทักษะวิญญาณของไปฮันหญิงเมื่อมันถูกสร้างขึ้นมันสามารถเชื่อมต่อพลังวิญญาณของคนสองคนและฉีดพลังวิญญาณของคุณไปยังอีกฝ่าย ไปฮันหญิงยังเป็นปรมาจารย์วิญญาณอาวุโสเมื่อฉีดพลังวิญญาณของเธอไททันหมุนรอบของหยวนเอินสามารถคงอยู่ต่อไปได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในการต่อสู้วันนี้อาจกล่าวได้ว่าทั้งสองฝ่ายสร้างความประหลาดใจให้กันและกันเป็นอย่างมากทั้งอูหลินหลอกใช้เย่ชิงโม่ด้วยการวางแผนของเขาเอง และความแข็งแกร่งของเย่ชิงหลานก็เอาชนะเสี่ยวเผิงได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามไม่มีใครคาดหวังว่าการระเบิดอย่างกระทันหันของเล่อเจิ้งอยู่จะรุนแรงขนาดนี้ทำให้สวีเสี่ยวเหยียนและซูลี่จือออกจากสนามรบในบัดดล ตัดการจัดหาโลจิสติกของทีมชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งแม้ว่าถังอูหลินจะเอาชนะเล่อเจิ้งอยู่ได้อย่างรวดเร็วแต่ก็ยากที่จะย้อนกลับการลดลง ในชั้นเรียนที่หนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่สองมีเพียงหัวหน้าหยวนเอินและรองฮันเสี่ยวเท่านั้นที่มีห่วงสิ่งที่แข็งแกร่งสองวงและไปฮันหญิงที่สนับสนุนการต่อสู้ครั้งนี้ไม่มีความระแวง เสียงสวดมนต์ของมังกรที่เร่าร้อนดังขึ้น และร่างของถังอูหลินก็เปล่งประกายด้วยแสงสีทองและเขาก็ก้าวเข้ามาที่ด้านข้างของกู่เย่และยืนเคียงข้างเธอ ในเวลาเดียวกันแสงสีขาวก็สว่างวาบขึ้นอีกด้านหนึ่งและเซี่ยเซี่ยก็ถูกนำออกจากเวทีการแข่งขันโดยวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถทนเสียงสังหารของฮันเสี่ยวได้อีกต่อไป ฮันเสี่ยวหันกลับมาสามต่อสอง ถ้าถังอูหลินอยู่ในช่วงรุ่งเรืองเขาอาจจะยังสามารถต่อสู้ได้แต่ผลกระทบด้านลบของขนมปังไส้ถั่วกระหายเลือดที่เขาได้รับก่อนหน้านี้ นั้นยิ่งใหญ่เสียจนแสงสีทองบนร่างกายของเขาตอนนี้ดูงดงามน้อยกว่าที่เป็นอยู่มาก เหลือเพียงเขาและกู่เย่และทุกอย่างชัดเจน หยวนเอินไม่ได้ต่อสู้ต่อไปแต่พูดกับถังอูหลินเบาๆยอมรับความพ่ายแพ้ ตาของถังอูหลินไม่สงบแม้ว่าพวกเขาจะแพ้ในเกมนี้ที่ลานด้านนอกของวิทยาลัยเชรคมีเกรดต่างกันเพียงเกรดเดียวต่างกันสามปีด้วยอายุที่ต่างกันสามปีถือเป็นโลกแห่งความแตกต่างอย่างแท้จริง แต่ถังอูหลินจะยอมรับความพ่ายแพ้หรือไม่ ในตาของเขายังคงร้อนระอุราวกับเปลวเพลิงสองดวงเขาเงยศีรษะขึ้นสูงและเสียงของมังกรก็ดังขึ้น ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวยืนอยู่ข้างหน้ากู่เย่ กู่เย่ตกใจเมื่อมองไปที่แผ่นหลังที่ไม่กว้างเป็นพิเศษแต่กลับตรงผิดปกติต่อหน้าเธอดวงตาของเธอดูเหมือนจะงุนงงอยู่ครู่หนึ่ง ขลุ่ยของฮันเสี่ยวขยับไปที่ปากของเขาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหนาวเย็นเขากลั้นหายใจและยังไม่ปล่อยมันออกมาอย่างเต็มที่ ในเวลานี้อีกฝ่ายยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ดังนั้นเรามาสู้กันจนกว่าพวกเขาจะยอมรับความพ่ายแพ้ หยวนเอินหายใจเข้าลึกๆฉันไม่ควรถามการเอาชนะคู่ต่อสู้คือการให้ความเคารพต่อคู่ต่อสู้ ทั้งอูหลินยิ้มและยกมือขวาขึ้นช้าๆกรงเล็บมังกรทองยังคงส่องแสงเจิดจ้าและแหวนวิญญาณสีทองซึ่งอ่อนแสงไปแล้วก็ระเบิดแสงอีกครั้ง ตอนที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด เทคโนโลยีหลอมรวมวิญญาณยุทธ เขารู้ว่าเขาจะแพ้แต่เขาก็ยังไม่มีความขี้ขลาดแม้แต่น้อยถึงจะแพ้ก็ต้องแพ้แบบลูกผู้ชายเขาไม่เพียงแต่เป็นตัวแทนของตัวเขาเองเท่านั้น แต่ยังเป็นกระดูกสันหลังของคลาสหนึ่งเกรดหนึ่งอีกด้วยสามารถนอนลงและออกจากเวทีการแข่งขันแต่ไม่เคยยอมรับความพ่ายแพ้ต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย นักเรียนในชั้นเรียนที่หนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ยืดหลังของพวกเขาให้ตรงโดยไม่รู้ตัวและกำหมัดแน่น ในขณะนี้พวกเขาแต่ละคนจมอยู่กับลมหายใจอันน่าเศร้าที่ถังวูหลินปล่อยออกมาในขณะนี้ นี่คือหัวหน้าของเรา วูไซโดกำหมัดของเธอแรงเกินไปทำให้ข้อนิ้วของเธอเปลี่ยนเป็นสีขาวเล็กน้อยเธอคิดว่าเธออยู่บนเวทีการแข่งขันในเวลานี้มากแค่ไหน หากคุณมีตัวเองคุณไม่จำเป็นต้องแพ้การต่อสู้ครั้งนี้ถังอูหลินคุณไม่ได้รับอนุญาตให้แพ้ บนพลับพลาผู้อาวุโสใช้พยักหน้าเล็กน้อยแม้ว่าความพ่ายแพ้จะรุ่งโรจน์แต่ก็ไม่ได้สูญเสียกระดูกสันหลังของเชรคและสำนักถัง เฟิงวู่อยู่ตะคอกแต่ไม่ได้พูด จั่วซื่อขมวดคิ้วศิษย์ของเขาทำได้ดีพอแล้วแต่นี่คือเชรคเชรคไม่เคยขาดแคลนสัตว์ประหลาดไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่แข็งแกร่งพอแต่คู่ต่อสู้นั้นแข็งแกร่งกว่า แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยคิดว่าถังอูหลินและกู่เย่ยังมีโอกาส วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ในทุ่งมองอย่างสงบและดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ถังอูหลินเผยให้เห็นรอยยิ้มจาง ฮ่าฮ่า แต่ในช่วงเวลาถัดมาความประหลาดใจก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอ หยวนเอินก้าวไปข้างหน้ายกกำปั้นขนาดใหญ่ของเขาอีกครั้งและฮันเสี่ยวหายใจเข้าลึกๆขณะที่เขากำลังจะเล่นขลุ่ยในมือ ทันใดนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้เห็นฉากที่แปลกประหลาด กู่เย่ยืนอยู่ข้างหลังถังอูหลินซึ่งเคยสับสนเมื่อถังอูหลินยืนอยู่ตรงหน้าเธอทันใดนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าและเคลื่อนไหวที่ทำให้ทุกคนงงงวย เธออ้าแขนออกและกอดถังอูหลินจากด้านหลัง นี่คือ คุณกำลังทำอะไร แม้ว่าพวกเขาจะออกเดทกันก็ไม่ควรอยู่บนเวทีใช่ไหม ยิ่งกว่านั้นพวกเขายังเด็ก เป็นไปได้อย่างไร ชั่วครู่หยวนเอินตกตะลึงฮันเสี่ยวตะลึงงันและสะพานรักที่ไปฮันหญิงปล่อยออกมาสั่นเล็กน้อย ครูบนแท่นยืนอึ้งไปครู่หนึ่งแต่ในช่วงเวลาต่อมาฉากที่ทุกคนไม่คาดคิดก็ปรากฏขึ้น บทเพลงมังกรอันล้ำลึกแต่เดิมของถังอูหลินก็ดังและแหลมสูงความผันผวนของชีและเลือดในร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นแสงสีทองดั้งเดิมก็กลายเป็นเจ็ดสีและกูเย่ที่อยู่ข้างหลังเขาก็แยกออกเป็นรัศมีแห่งแสงและด้วยอ้อมกอดของเธอพวกมันรวมเข้ากับร่างของถังอูหลินอย่างรวดเร็ว สีแดงน้ำเงินเหลืองเขียวทองเงินและดำแสงเจ็ดสีกลายเป็นแถบแสงห่อหุ้มร่างของถังอูหลินอย่างรวดเร็วและรวมเข้ากับร่างของเขา เกล็ดสีทองดั้งเดิมบนร่างของถังอูหลินระเบิดเป็นประกายหลากสีสันในทันที และออร่าของเขาก็เพิ่มขึ้นถึงระดับที่ทรงพลังอย่างยิ่งในทันที แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาแค่รู้สึกว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังอย่างกระทันหัน และความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนของพลังทำให้เขารู้สึกแปลกๆที่สั่นสะเทือนทั้งร่างกายและจิตใจ เกล็ดบนร่างกายของเขาค่อยๆโปร่งใสและหนาขึ้นเมื่อมันกลายเป็นเจ็ดสีและร่างกายของเขาถูกปกคลุมด้วยเกล็ดทั้งหมด ราวกับสวมเกราะอีกชั้นหนึ่งบทเพลงมังกรอันเร่าร้อนเต็มไปด้วยจิตวิญญาณของการมองโลกในแง่ร้าย บนพลับพลาเฟิงวู่หยูจั่วซื่อตะคอกพร้อมกันด้วยสีหน้าตกใจพวกเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาถูกระงับ หากไม่ใช่เพราะฐานการบ่มเพาะของพวกเขาไม่ห่างกันเกินไปพวกเขาจะมีความรู้สึกอยากบูชาด้วยซ้ำ นี่คืออะไร ร่างของถังอูหลินสูงขึ้นถึงสามเมตรในทันทีและกรงเล็บมังกรทองก็กลายเป็นกรงเล็บมังกรหลากสีเขากำกำปั้นและเหวี่ยงมันออกไป หยวนเอินยังไม่เข้าใจจนถึงตอนนี้เขาเหวี่ยงกำปั้นทั้งสองพร้อมๆกันพร้อมกับตะโกนเสียงดังและพลังของโทรนไททันก็ระเบิดออกมา ฮันเสี่ยวเป่าเสียงขลุ่ยเสียดหูวงแหวนวิญญาณดวงที่สี่ส่องแสงเจิดจ้า และแสงเสียงจำนวนมากก็ห่อหุ้มร่างของถังอูหลินทันที อย่างไรก็ตามคลื่นเสียงของเขาอยู่เพียงชั่วครู่เท่านั้นเมื่อเขาอยู่ห่างจากถังอูหลินไม่ถึงห้าเมตรทันใดนั้นอากาศบิดเบี้ยวคลื่นเสียงหายไปและแม้แต่เสียงก็หยุดกระทันหัน กำปั้นของหยวนเอินกำลังจะชนกับของถังอูหลินทันใดนั้นเธอรู้สึกว่างเปล่ารอบตัวเธอดูเหมือนว่าทุกสิ่งรอบกายของเขาและแม้แต่ความแข็งแกร่งของเขาเองก็ดูเหมือนจะว่างเปล่าในทันที เวทีการแข่งขันทั้งหมดเต็มไปด้วยเจ็ดสีในชั่วพริบตาต่อมานักเรียนทั้งสองกลุ่มที่กำลังดูการต่อสู้รู้สึกมืดไปต่อหน้าต่อตาในขณะนั้นแสงบนเวทีการแข่งขันดูเหมือนจะสูญเสียแสงสว่างไป เป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไฟดับและกลับมาสว่างอีกครั้ง ทั้งสามของคลาสสองถูกปกคลุมด้วยแสงสีขาวที่ขอบเวทีการแข่งขันแล้วไม่เพียงแค่นั้นแสงสีขาวกลายเป็นหน้ากากครอบคลุมวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และนักเรียนคนอื่นๆที่เธอดึงออกจากการแข่งขันก่อนหน้านี้ ร่างกายของถังอูหลินหดตัวอย่างรวดเร็วและกู่เย่ถูกแยกออกจากหลังของเขาเจ็ดสีก่อนหน้านี้หายไปเหมือนแสงแฟลชในกระทะทั้งสองยืนนิ่งโดยหลับตา นี้ เกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้น ลำแสงหลากสีสันและเกล็ดหลากสีเหล่านั้นคืออะไร ดวงตาของทุกคนหม่นหมองรวมทั้งครูของวิทยาลัยเชรคบนเวที นี่คืออะไร พวกเขาเป็นลมทั้งสองฝ่ายจะแพ้ แต่ถ้าฉันไม่หยุดบางคนในคลาสสองจะต้องพินาศ ดังนั้นการตัดสินขั้นสุดท้ายคลาสหนึ่งชนะ เสียงอันเงียบสงบของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวแผ่กระจายไปทั่วผู้ชม เป็นลมถังอูหลินและกูเย่เป็นลมหมดสติอย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะหมดสติไปแล้วแต่พวกเขาก็ยังยืนอยู่ที่นั่นร่างกายของพวกเขาพยุงกันและกันไว้ไม่ให้ล้มลง นักเรียนชั้นคลาสหนึ่งมาร่าเริงแต่น้ำตาไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ในขณะนี้ในใจลึกๆในที่สุดพวกเขาก็จำหัวหน้าหน่วยและรองหัวหน้าหน่วยได้อย่างแท้จริง ในเวลาเดียวกันพวกเขายังรู้สึกถึงความรุ่งโรจน์ของคลาสหนึ่ง เราเป็นนักเรียนชั้นคลาสหนึ่งทุกคนกรีดร้องอยู่ในใจแต่ไม่สามารถส่งเสียงได้ ในที่สุดดวงตาที่สงบสุขของหยวนเอินก็ขยับเมื่อมองไปที่คนหมดสติสองคนที่กอดกันบนเวทีการแข่งขันเธอกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว บนพลับพลาดวงตาของไช่เย่เอ๋อกลายเป็นเรื่องแปลกเทคนิคการหลอมรวม ใช่นอกเหนือจากเทคนิคการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้แล้ว เธอไม่สามารถคิดถึงคำอธิบายอื่นใดสำหรับการกลายพันธุ์ครั้งสุดท้ายของถังอูหลินและกู่เย่ จั่วซื่อกล่าวอย่างเคร่งขรึมพลังของหมัดนั้นเป็นสุญญากาศ เฟิงวู่อยู่ประหลาดใจที่ไม่ได้หักล้างคำพูดของเขาแต่พยักหน้าอย่างจริงจังมันเป็นสุญญากาศ สุญญากาศที่สร้างขึ้นจากการลอกของธาตุทั้งเจ็ด รากฐานของพลังงานทั้งหมดประกอบด้วยน้ำไฟดินลมแสงความมืดและอวกาศในหมู่พวกมัน ธาตุต่างๆถูกรวมเข้าด้วยกันการปอกธาตุทั้งเจ็ดเป็นสุญญากาศ โดยไม่คาดคิดจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทั้งสองของพวกมันสามารถรวมกันได้ด้วยวิธีนี้ใช้กำปั้นสุญญากาศของราชามังกร จั่วซื่อหรี่ตาลงเล็กน้อยพวกมันเป็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกันจริงหรือ แต่ทำไมหลังจากที่พวกเขารวมกันเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงพลังของเลือดที่โชคร้ายของถังอูหลินที่พุ่งออกมาอย่างกระทันหัน ถังอูหลินต่อสู้ด้วยวิธีการทำให้ตกใจของมังกรทองที่เขาสอน ดังนั้นความรู้สึกของเขาจึงตรงไปตรงมาและบริสุทธิ์ เลือดระเหิดแม้จะใช้เทคนิคการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุ ทั้งอูหลินและกูเย่ถูกหามลงมา แต่สิ่งที่แปลกคือมือของดูเหมือนจะเติบโตบนร่างกายของถังอูหลินและพวกเขาไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ดังนั้นพวกเขาจึงถูกส่งกลับไปที่หอพักนักเรียนที่ทำงานและเรียนในท่ากอด อย่าลี่พวกเขาแข็งแรงดีไหมจั่วซื่อถามวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัว